สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยรอบเย็นนะครับเริ่มต้นกันที่เกมแรกญี่ปุ่นเปิดรังรับอุระวะเรดไดมอนด์เตรียมชมชนาธิป comeback ตัวจริงนะครับ โอนิกิจำเป็นต้องใช้ชนาธิปนะฮะโดยแฟนบอลชาวไทยเตรียมชมชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกของเดือนเมษายนบนเวทีญี่ปุ่น หลังได้พักเต็มเกมจากศึกเจลีกที่คาวาซากิฟรอนตาเร่บุกเยือนคอนเซอร์ซัปโปโรโดยเกมที่ 3 ในศึก ลูวันคัพ 2023 โดยมีความสำคัญต่อโทรุอินกิเป็นอย่างมากนะครับหากไม่สามารถเก็บชัยชนะได้โอกาสตกรอบบอลถ้วยมีสูงมาก ถ้วยใบนี้คือหนึ่งเป้าหมายนะครับของแชมป์ของโอนิกิซะด้วย สถานการณ์ปัจจุบันนะครับคาวาซากิฟรอนตาเร่ ลงสนามไป 2 นัดเก็บได้ 1 แต้มเท่านั้น รั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่ม B งานนี้ชนาธิปจำเป็นจะต้องเข้ามารับบท playmaker จำเป็น นี่เป็นโอกาสสำคัญครับที่ชนาธิปต้องพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าตัวเขาเหมาะสมที่จะเป็นตัวจริงของทีมชุดใหญ่ไหมไม่ใช่ตัวจริงของทีมชุดสำรองอีกต่อไปแล้วเต็มชมชนาธิปสงกระสินแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมแกร่งอุระวะเรดไดมอนด์วันพุธที่ 5 เมษายนตามเวลาประเทศไทย 17.00 น.โดยแข่งขันกันที่สนามโทโรโดกิสเตเดียม โดยเกมที่ผ่านมาคาวาซากิบุกไปชนะซัปโปโรได้จากความผิดพลาดของแนวรับซัปโปโรล้วนๆในสถานการณ์ฟรอนตาเร่ที่กำลังมีเกมรุกที่ถึงทางตันชนาธิปของเราจะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้อย่างแน่นอนนะครับ เร็วพุ่งเกิน 32 วิ่งมาก 12 ระยะทางเร็วสุดเปิดสถิติความเร็วสุดถึง 9 แข้งทีมชาติไทยดวล 3 ทีมแกร่งของอาหรับ ทีมชาติไทยยุคU23 ปีนะครับภายใต้โค้ชระอิสระศรีทโรที่จบอันดับที่ 4 ของทัวร์นาเมนต์เอเชียไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เปิดสถิติการวิ่งสุดทึ่งของแข้งดีกรีทีมชาติไทยชุดU23 ปีโดยเป็นการวิ่งทั้งเกมรุกและเกมรับเลยนะครับเรียกว่าเพรสซิ่งสูงใส่แดนบอล ในการพบกับ 3 ทีมแกร่งตะวันออกกลางในศึกฟุตบอลโดฮาคัพ 2023 โดยนักเตะ 9 คนจากทีมชุดU23 ปีของไทยเราได้ทำสถิติเจ๋งมากๆที่สุดมีดังนี้ โดยนัดที่พบกับซาอุดิอาระเบียนะครับระยะทางวิ่งมากที่สุด 1. ธีรศักดิ์เผยพิมาย โดยวิ่งไป 11.4 กิโลความเร็วสูงสุดธีรศักดิ์เผยพิมายชันณรงค์ผมสีแก้ว 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางวิ่งความเร็วสูงสุดชันณรงค์พรหมศรีแก้ว 690 เมตร ส่วนแมตช์ที่ 2 พบกับกาตาร์ ระยะทางวิ่งมากที่สุดคือฉัตรมงคลเรืองธโรจน์ 11.6 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดธีรศักดิ์เผยพิมาย 33 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางวิ่งความเร็วสูงสุดชานรงค์พรหมศรีแก้ว 361 เมตร โดยแมตช์ปะทะกับคูเวต ระยะทางวิ่งมากที่สุดลีออนเจมส์ 11.6 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดชานรงค์พรหมศรีแก้ว 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางวิ่งความเร็วสูงสุดชานรงค์พรหมศรีแก้ว 253 เมตร สถิติโลกที่สูงที่สุดนักฟุตบอลที่ทำได้ในสนามก็คือ 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากสิ่งดังกล่าวบ่งบอกว่าความฟิตของนักเตะไทยที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ โดยระบบฟุตบอลญี่ปุ่นระบุว่าหากอยากจะแข็งแกร่งเหนือคู่แข่ง คุณต้องมีสถิติการวิ่งต่อเกมมากกว่า 10 กิโลเมตรขึ้นไป ตอนนี้นักเตะไทยของเราชุดU23 ปีถูกยกระดับในเรื่องของความฟิตอย่างชัดเจน ซีเกม 2023 ที่กัมพูชาเจอกับทีมชาติไทยชุดนี้สนุกแน่ กัมพูชาของเคสุเกะฮอนดะและเวียดนามของฟิลิปทุชิเย่เดี๋ยวได้รู้กันนะครับ สื่อเวียดนามรายงานนะครับเหงียนกงไฮถึงเวลาเปิดตัวต้นสังกัดใหม่ ซัมเมอร์นี้ลาก่อน สื่อเวียดนามนะครับรายงานว่าเหงียนกงไฮถึงเวลากลับอาเซียนแล้ว และ comeback วีลีกหรือไปท้าทายในศึกไทยลีก ถึงคราวถึงทางตันที่โป FC ซะแล้วนะครับสำหรับแข้งเทพเหงียนกงไฮซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนาม ในรายงานจากสื่อเวียดนามระบุว่าเหงียนกงไฮได้สร้างความฮือฮา ย้ายจากอาเซียนสู่ลีกฝรั่งเศส เป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเข้าร่วมลีกฝรั่งเศส แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาไม่สามารถสอดแทรกตำแหน่งตัวจริงและตัวสำรองที่โป FC ได้เลย มีหนำซ้ำยังถูกส่งลงไปเล่นกับทีมสำรองในบางครั้ง ระดับลีกดิวิชั่น 5 ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ยากที่จะยอมรับได้กับระดับซูเปอร์สตาร์ระดับอาเซียน โดยสมัยเหงียนกงไฮมีแผนที่จะโบกมือลาโป FC อย่างแน่นอน และย้ายกลับสู่อาเซียนอีกครั้ง โดยเอเย่นต์ของสตาร์ชาวเวียดนาม ได้เดินหน้าเตรียมหาทีมใหม่แล้วในวีลีกที่ต้องการตัวเข้าไปร่วมทัพ แต่อย่างไรก็ตามในศึกไทยลีกก็คือตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ สะเทือนอาเซียน ทีมชาติกัมพูชาเปิดตัวกุนซือคนใหม่แทนที่เคซุเกะฮอนดะข่าวด่วนนะครับอาเซียนฟุตบอลรายงานมาว่าสหพันธ์ฟุตบอลแห่งกัมพูชาประกาศแต่งตั้งโค้ชชาวอาร์เจนตินาฟิลิกเดลเมลส์เข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมชาติกัมพูชา โดยเขาจะเข้ามารับตำแหน่งจากเคซุเกะฮอนดะตำนานทีมชาติญี่ปุ่น หลังจากจบศึกฟุตบอลชายซีเกม 2023 โดยสำหรับทีมชาติกัมพูชาหวังเคซุเกะฮอนดะจะเอาแชมป์ซีเกมเหรียญทองแรกในประวัติศาสตร์ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ โดยมีไทยเวียดนามเป็นทีมเต็งเบียดแย่งแชมป์ในครั้งนี้ แต่ซึ่งงานต้องจับตาหลังจากนี้เคซุเกะฮอนดะจะลงเอยกับทีมใดในอาเซียน มีกระแสข่าวกับไทยอยู่นะครับ วินาทีเดือดอินโดนีเซียปะทะแข้งปอนมัดทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กลายเป็นประเด็นใหญ่นะครับ ฟุตบอลเยาวชนระหว่างอินโดนีเซียและสโมสรปอนมัดทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีเหตุทะเลาะวิวาทกันเกือบทั้งเกมด้วยเหตุแข้งอินโดเล่นหนักใส่ตลอด เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเกมการแข่งขันอุ่นเครื่องฟุตบอลเยาวชนระหว่างปอนมัดพบกับอินโดนีเซียกระทั่งกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ของเกาะอังกฤษเมื่อผู้เล่นฝั่งเจ้าบ้านของปอนมัด อาการหลุดหัวร้อนไปกับจังหวะการเล่นของแข้งอินโดนีเซีย และเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทเกือบทั้งเกมซึ่งเหตุก็มาจากการประทะของฝั่งอินโดนีเซีย การแข่งขันที่ว่านั้นของฝั่งปอนมัดไม่ได้ระบุเจาะจงว่าอยู่ในรุ่นใดของอายุในขณะที่ฝั่งอินโดนีเซียก็ไม่ใช่แข้งทีมชาติที่แท้จริงโดยที่ว่านี้ก็คือทีมของการูดาเซเลส ซึ่งเป็นอะคาเดมี่รวมเด็กชาวอินโดนีเซียนอกแผ่นดินเกิดทั่วโลกจากเดนิสไวท์ตำนานเชลซีเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นเพื่อถ่ายทำในรูปแบบสารคดีเรียลลิตี้ซึ่งนำเด็กชาวอินโดอายุไม่เกิน 20 ปีมารวมตัวกันเป็นทีมชาติแบบพิเศษให้รวมคล้ายกับฟ็อกฮันของประเทศไทย ส่วนเหตุทะเลาะวิวาทนั้นเกิดขึ้นในนาทีที่ 72 ของเกมเมื่อจู่ๆแข้งเบอร์ 6 อินโดลงไปเจ็บนอนกองกับพื้นที่เบอร์ 8 และเบอร์ 18 ของอินโดจะเข้าไปผลักเบอร์ 9 ของปอนมัดจนบานปลายเปลี่ยนเป็นสนามบอลเป็นสังเวียนมวยสุดดูเดือดแต่ใช่ว่าเรื่องจะจบตรงนั้นเพราะช่วงเวลาที่เหลืออยู่ ของเกมนะฮะนักเตะอินโดประเคนความรุนแรงใส่นักเตะเจ้าบ้านแบบดุดันไม่เกรงใจใครนะครับโดยก็เป็นเหตุทะเลาะวิวาทและก็มีการห้ามกันในที่สุดนะครับเรียกได้ว่าเดือดจริงๆนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 3 เมษายน